ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงขึ้น มาจากการสะสมของปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ ส่งผลให้ทั่วโลกต้องเผชิญกับภัยพิบัติที่รุนแรงและบ่อยครั้งขึ้น ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบ และการแพร่กระจายของเชื้อโรคและพาหะนำโรค นานาประเทศตระหนักถึงผลกระทบดังกล่าว จึงเกิดความร่วมมือในระดับนานาชาติ เพื่อหาแนวทางยับยั้ง ป้องกัน และปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยได้ร่วมกันให้สัตยาบันเข้าเป็นรัฐภาคี ภายใต้กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ United Nations Framework Convention on Climate Change UNFCCC COP หรือ Conference of the Parties คือการประชุมรัฐภาคี กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยการประชุม COP เริ่มขึ้นครั้งแรกในปี 1995 ณ เมืองเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อกำหนดทิศทางการดำเนินงานของประชาคมโลก ภายใต้กรอบอนุสัญญา และในการประชุม COP สมัยที่ 26 COP 26 ได้จัดขึ้นณเมืองกลาสโกว์ สหราชอาณาจักร ซึ่งมีประเด็นสำคัญของการประชุมคือ การเรียกร้องให้ประเทศต่างๆ ร่วมมือกันยกระดับการลดก๊าซเรือนกระจก โดยมุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ เพื่อควบคุมการเพิ่มอุณหภูมิของโลกไม่ให้เกิน 1.5 องศาเซลเซียส ประเทศไทย นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนประเทศไทย เข้าร่วมการประชุมระดับผู้นำในการประชุมรัฐภาคี กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ 26 COP 26 World Leader Summit ได้กล่าวถ้อยแถลงเพื่อแสดงเจตนารมณ์ของประเทศไทย ที่จะมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ โดยยกระดับการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างเต็มที่ และด้วยทุกวิถีทางให้บรรลุตามเป้าหมาย ภายใต้ยุทธศาสตร์ระยะยาวในการพัฒนาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำของประเทศไทย Thailand's Long-Term Low Greenhouse Gas Emission Development Strategy LT LEDS ในการมุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน Carbon Neutrality ภายในปี ค.ศ. 2050 และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero GHG Emission ภายในหรือก่อนปี ค.ศ. 2065 และหากได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงิน เทคโนโลยี และการเสริมสร้างขีดความสามารถจากความร่วมมือระหว่างประเทศ และกลไกภายใต้กรอบอนุสัญญาที่เหมาะสม ประเทศไทยจะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกร้อยละ 40 ภายในปี ค.ศ.
2030 ทั้งนี้ สำนักงานนโยบายและแผน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สผ.ในฐานะหน่วยประสานงานกลางของประเทศ ภายใต้กรอบอนุสัญญาในการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ได้กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนการดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศ รวมถึงเสนอแนะ และติดตามมาตรการเพื่อลดก๊าซเรือนกระจก และปรับตัวต่อผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จะส่งรายงานตามพันธกรณี ภายใต้กรอบอนุสัญญา อีกทั้งพัฒนาเครื่องมือ กลไก และการสนับสนุนทางการเงิน เพื่อใช้จัดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ให้สอดคล้องกับแนวทางของระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง และลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้ตามเป้าหมาย สำนักงานนโยบายและแผน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สผ.มุ่งมั่นและพร้อมเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง ที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงาน ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ให้ก้าวไปสู่การเป็นประเทศที่มีการพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืน